เกือบหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปสรุปแล้วทุ่นระเบิดสังหารที่พบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานั้นเป็นของใคร หลังเกิดเหตุระเบิดจนทำให้หนึ่งนายทหารกล้าของไทยได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องกลายเป็นบุคคลทุพพลภาพไปตลอดชีวิต แน่นอนนะคะว่าเรื่องนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่มันก็เป็นสิ่งที่คนไทยเรารับไม่ได้ ต้องหาสาเหตุให้เจอให้ได้นะคะว่าใครเป็นเจ้าของทุ่นระเบิดสังหารอันนี้กันแน่เรื่องนี้ใครที่ไม่ได้ตามเกาะติดมาตั้งแต่ต้นจนถึงล่าสุดนะคะทางการไทยได้ออกแถลงการสรุปว่ายังไงบ้างมาค่ะ ฟังคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวสรุปให้ฟังค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ เกิดกรณีที่กองร้อยทหารราบ หกศูนย์สองหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุเหยียบกับระเบิดในระหว่างลาดตระเวน ในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ส่งผลให้มีนายทหารกล้าของไทยได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สาม ราย และหนึ่งในนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส ข้อเท้าข้างซ้ายขาดกลายเป็นบุคคลทุพพลภาพ หรือว่าเป็นผู้พิการตลอดชีวิตค่ะ แม้หลังเกิดเหตุปัจจุบันอาการของนายทหารกล้าผู้นี้จะพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับการปูนบำเหน็จพิเศษ เจ็ด ขั้นนะคะ รวมถึงเงินช่วยเหลือเยียวยาต่างๆ เป็นจำนวนเงินกว่า เก้าแสน บาท แต่แน่นอนว่ามันย่อมเทียบไม่ได้นะคะ กับร่างกายของเขาที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนำมาสู่คำถามสงสัยและการค้นหาสาเหตุจากคนไทยทั้งประเทศเลยนะคะ ว่าทุ่นระเบิดสังหารนั้นเป็นของชาติใด และถูกนำมาวางไว้เมื่อใด เป็นระเบิดเก่าที่ถูกฝังเอาไว้ตั้งแต่สมัยสงครามโลก แล้วก็ไม่ถูกค้นพบในระหว่างที่มีการเก็บกู้หรือเป็นระเบิดใหม่ที่เพิ่งถูกนำมาวางฝังเอาไว้ หลังเกิดกรณีข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาในบริเวณพื้นที่เขาช่องบก ซึ่งบอกเลยนะคะว่าถ้าเป็นอย่างหลังจริงๆเนี่ยต้องถือว่ากัมพูชาสมควรต้องถูกประณามอย่างรุนแรง เพราะว่านอกจากจะเป็นการประณามด้านมนุษยธรรมแล้ว เขายังละเมิดอนุสัญญาออตตาวาที่มีการลงนามกันเรียบร้อยนะคะว่าจะไม่มีการเก็บใช้รักษาทุ่นระเบิดสังหารไว้ในครอบครองอีกต่อไป มาทำความรู้จักอนุสัญญาออตตาวากันสักนิดหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่ามีการลงนามกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ที่กรุงออตตาวาประเทศแคนาดาฮะ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีประเทศสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ประเทศสมาชิก ซึ่งนั่นรวมถึงประเทศไทยแล้วก็กัมพูชาด้วยค่ะเป็นอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้สะสมผลิตถ่ายโอนทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในทุกกรณีเลยนะฮะ และที่สำคัญเลยคือสมาชิกเนี่ยต้องมีการทำลายทุ่นระเบิดที่มีครอบครองเนี่ยภายในระยะเวลา สี่ ปีนับตั้งแต่วันที่ให้สัตยาบันไป และต้องเคลียร์พื้นที่ที่ปะปนทุ่นระเบิดให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลา สิบ ปีค่ะ อนุสัญญาตัวนี้ถ้าสังเกตดีๆมีแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ประเทศสมาชิกเข้าร่วมเท่านั้น ยังคงเหลือประเทศมหาอำนาจอีกหลายประเทศที่เขาอ้างในเรื่องของการปกป้องรักษาอธิปไตยของตนเอง และไม่ขอเข้าร่วมเป็นสมาชิกในอนุสัญญานี้ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา รัสเซีย จีน อินเดีย และปากีสถานค่ะ จุดอ่อนสำคัญของอนุสัญญาตัวนี้ก็คือว่าไม่ได้มีบทลงโทษที่ชัดเจนต่อประเทศที่ฝ่าฝืน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การจะใช้วิธีแค่กดดันจากประชาคมโลกโอ้ว่ามันก็อาจจะมีน้ำหนักเบา ไม่ได้มีน้ำหนักที่รุนแรงมากเพียงพอ บางประเทศเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้เป็นการลงโทษสถานหนัก ก็อาจจะเกิดการฝ่าฝืน หรือไม่ยอมทำตามอนุสัญญาตัวนี้ได้ แล้วสรุปแล้วทุ่นระเบิดสังหารที่พบเป็นของใครกันแน่ ไทยหรือว่ากัมพูชา แน่นอนนะคะว่าหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งฝั่งไทยแล้วก็กัมพูชาต่างออกมาปฏิเสธกันไปมาเนาะว่าระเบิดนั้นไม่ใช่ของฝ่ายตนค่ะ โดยฝ่ายความมั่นคงและก็หน่วยงานที่ดูแลหลักของประเทศไทยอย่างศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ หรือว่า ที แม็กซ์ หรือว่า ที เอ็ม เอ ซี เนี่ยขอเวลาตรวจสอบ สองถึงสาม วันจะทราบรายละเอียดที่เกิดขึ้น หลังเกิดเหตุระเบิดเพียงไม่กี่วันนะคะคุณวัฒนานานุ่วมซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวสายทหารได้มีการออกมาโพสต์ว่าก่อนหน้านี้เธอเคยได้รับทราบการข่าวมาที่น่าเชื่อถือได้โดยกล่าวบอกว่าฝ่ายเขมรมีคำสั่งให้ทหารนะคะวางสนามทุ่นระเบิดและเครื่องกีดขวางตามช่องทางที่คิดว่าฝ่ายไทยจะเคลื่อนที่ผ่านบนพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตช่องบกและเชิงเนินก่อนที่สุดท้ายจะเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นจริงๆและต่อมานะคะฝ่ายรัฐบาลและกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราได้เกิดการประณามการกระทำของกัมพูชาอย่างรุนแรงที่สุดเลยในการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเพราะถือว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยและดินแดนไทยอย่างชัดเจนซ้ำยังขัดต่อหลักฐานกฎหมายระหว่างประเทศด้วยซึ่งถ้าเราอ้างอิงจากแถลงการของหน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่ในการดูแลและก็ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือว่า ที เอ็ม เอ ซี นะฮะก็ได้ออกแถลงการมาในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สี่ ข้อใหญ่ๆใจความสำคัญก็คือขอประณามการกระทำดังกล่าวอย่างรุนแรงเพราะถือว่าเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาจากการลอบวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลภายในเขตแดนของประเทศไทยซึ่งมีเจตนาชัดเจนว่าเพื่อสร้างอันตรายต่อกำลังพลและคนไทยค่ะซ้ำยังยืนยันนะคะว่าทุ่นระเบิดสังหารที่พบทั้ง แปด ลูกในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดอันใหม่ที่เพิ่งถูกนำมาติดตั้งยืนยันว่าไม่ใช่ของกองทัพไทยอย่างแน่นอนเราไม่เคยมีทุ่นระเบิดสังหาร พี เอ็ม สอง ตัวนี้พร้อมทั้งขอเรียกร้องนะคะให้ราชอาณาจักรกัมพูชาแสดงความรับผิดชอบตรวจสอบสอบสวนและดำเนินการตามกฎหมายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้อีกในอนาคตและขอเรียกร้องว่าหยุดเถอะหยุดยั้งการขัดขวางการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของไทยตามแนวชายแดนเสียเถิดแต่แน่นอนนะคะว่าหลังจากที่รัฐบาลไทยฝ่ายความมั่นคงของไทยมีการท้วงติงทางกัมพูชาไปแบบรุนแรงแบบนี้มีหรือว่าเขาจะอยู่เฉยๆให้เราต่อว่ากระทรวงกลาโหมกัมพูชานะคะก็ออกแถลงการตอบโต้ทันควันปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลซ้ำยังมาติติงทหารไทยบอกว่าฝ่ายเรานั่นแหละละเมิดนะคะอนุสัญญาข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เดินออกลาดตระเวนนอกเส้นทางที่ตกลงกันไว้เองทั้งที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเคยเตือนฝ่ายทหารไทยมาแล้วซึ่งเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยยึดตามแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อสองแสนไง ที่ทำกันไว้ตั้งแต่โอ้ยโน่นสมัยอนุสัญญากับทางฝรั่งเศสเลย ทีนี้เนี่ยก็เคยบอกแล้วว่าในพื้นที่ดังกล่าวมันมีทุ่นระเบิดอยู่ที่ยังเก็บกู้ไม่หมด ทหารไทยออกนอกเส้นทางไม่ฟังเองจนเกิดเหตุระเบิดขึ้นบาดเจ็บจากระเบิดที่เป็นเศษซากตั้งแต่สมัยสงคราม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าที่ทางการไทยทำแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะการจัดฉากต้องการจะยั่วยุเพื่อยกระดับไปสู่การเผชิญหน้ากับกัมพูชาใช่หรือไม่ โอ้โห เขาคิดได้ยังไงนะฮะ ทหารไทยบาดเจ็บด้วยไทยเราจะจงใจเองได้อย่างไร แน่นอนนะคะว่าเมื่อเกิดการท้วงติงต่อว่ากันแบบนี้ ทางฝ่ายความมั่นคงของไทยเรายอมไม่ได้นะ สบทก.ต้องออกมายืนยันนะว่าทุ่นระเบิดเนี่ยมันอยู่ในเส้นทางการลาดตระเวนของทหารไทยตามปกติเลยค่ะ โดยเปิดเผยจากพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริ ท่านเป็นโฆษกศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือที่เรียกย่อๆว่าสบทก.นะคะ ก็ออกมาแถลงยืนยันเลยว่าอันเนี้ยมันเป็นปฏิบัติการเดินลาดตระเวนตามปกติของกองกำลังสุรนารีนะคะในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมเลย จากฐานมรกตไปยังเนิน สี่แปดหนึ่ง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีของประเทศไทย เป็นเขตอธิปไตยไทย แล้วจะไปออกนอกเส้นทางไปในบ้านเขาไปในพื้นที่ของกัมพูชาได้ยังไง เราลาดตระเวนตามปกติ ก่อนที่สุดท้าย สิบหก กรกฎาคมมันจะมาเกิดเหตุระเบิดขึ้น อยู่ในเส้นทางลาดตระเวนของเรา พร้อมยืนยันด้วยว่าระเบิดที่พบไม่ใช่ระเบิดสมัยสงคราม แต่เป็นระเบิดใหม่ที่เพิ่งถูกนำมาติดตั้งอย่างแน่นอน ถามว่าเพราะอะไร ทำไมถึงได้เชื่ออย่างนั้น เพราะหลักฐานปรากฏชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดูจากปรากฏอักษรนะคะ บริเวณข้างๆทุ่นระเบิดปรากฏชัดเจนเลย ซึ่งมันเป็นระเบิดเก่าแน่นอนตัวอักษรต่างๆว่าต้องมีการเจือจางไปตามกาลเวลาใช่ไหม แถมจุดที่พบระเบิดวางระเบิดเนี่ยไม่มีวัชพืชหรือรากไม้ขึ้นปกคลุมซึ่งถ้าเกิดมันผ่านผันกาลเวลามาร่วมๆร้อยปีแน่นอนว่ามันต้องมีพวกวัชพืชอะไรมาปิดอยู่แล้วใช่ไหมคะ เนี่ยมันเป็นหลักฐานสำคัญเลยว่าระเบิดนี้เป็นระเบิดใหม่ที่เพิ่งถูกนำมาติดตั้งอย่างแน่นอน ซึ่งถามว่าเอาแล้วทำไมถึงคิดว่ามันเพิ่งถูกนำมาติดตั้งในช่วงนี้ล่ะ มันอาจจะมีมานานแล้วก็ได้นะ ทำไมต้องเป็นช่วงที่เกิดข้อพิพาทด้วยก็ต้องบอกว่าในประเทศไทยเรานะคะ เคยมีการกวาดล้างทุ่นระเบิดในพื้นที่เขาช่องบกไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งพื้นที่เขาช่องบกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่กองทัพบกเราลาดตระเวนกวาดล้างทุ่นระเบิด แล้วก็ไม่ได้พบทุ่นระเบิดในลักษณะชนิดนี้อีกแล้ว จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น จึงชี้ว่าเนี่ยคือระเบิดใหม่นะคะ ที่เพิ่งถูกนำมาวางเพิ่มเติม หลังจากมีข้อพิพาทกันในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อสังหารบุคคล ถือเป็นการลุกล้ำอธิปไตยไทย ละเมิดอนุสัญญาชัดเจน แล้วก็ยืนยันนะคะว่าทุ่นระเบิดสังหารที่พบเนี้ยไม่เคยปรากฏอยู่ในสารระบบของกองทัพไทยอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้มันสอดคล้องกับข้อมูลที่ทางโฆษกกองทัพบกไทยอย่างพลตรีวินไทยสุวารี ท่านเคยออกมาแถลงการใช่ไหมคะ ที่บอกว่า ประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้มีการวางทุ่นระเบิดลักษณะแบบนี้มานานแล้ว เพราะเราปฏิบัติตามอนุสัญญาออตโตวานะคะที่เรานี้เป็นประเทศสมาชิกอยู่ แน่นอนว่าเราไม่ละเมิดอย่างแน่นอนนะคะ และไทยเราก็ไม่ได้มีทุ่นระเบิดชนิดนี้ พี เอ็ม เอ็น สอง อันเนี้ยที่ผลิตโดยรัสเซียอย่างแน่นอน ไม่เคยปรากฏอยู่ในสารระบบคลังแสง คลังอาวุธของประเทศไทย เราไม่เคยสั่งระเบิดชนิดนี้มาใช้อย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้คำถามคือแล้วอยู่ๆระเบิดชนิดนี้มันมาวางอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยได้อย่างไร จากข้อมูลที่พลตรีวินไทยนั่นเคยพูดก็คือว่าเชื่อว่าทหารกัมพูชาแอบลักลอบเข้ามาวางแล้วก็กลับออกไปอ่ะเพราะจุดที่พบระเบิดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ห่างจากจุดที่มีข้อพิพาทตรงเขาช่องบกใช่ไหมแล้วก็เคยเป็นจุดที่เคยพบทหารกัมพูชาแอบลักลอบเข้ามาบริเวณดินแดนของไทยอยู่บ่อยครั้ง ก็อาจจะเป็นแบบนี้ได้ค่ะซึ่งก็มีผู้เชี่ยวชาญบางส่วนออกมาพูดเหมือนกันนะคะว่าเราอาจจะใช้สถานการณ์นี้ไปเลยในการพลิกกลับเป็นแต้มต่อในการกดดันกัมพูชาบนเวทีโลก ในกรณีที่เขากำลังฟ้องร้องข้อพิพาทสี่พื้นที่ของไทยในศาลโลกอยู่ณขณะนี้ถูกต้องไหมเออแต่จุดเนี้ยมันถูกชัดเจนเลยว่าเขาละเมิดอนุสัญญาออตโตวาด้วย แล้วมันก็เป็นการละเมิดตามหลักมนุษยธรรมด้วยอ่ะคือสมัยนี้มันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วอย่างเงี้ยอ่ะก็ต้องไปพิสูจน์แล้วก็กดดันกันต่อนะคะว่าสุดท้ายในที่สุดกัมพูชาจะยอมรับหรือไม่ แล้วฝ่ายไทยจะจัดการอย่างไรกับเรื่องนี้ สุดท้ายนี้คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ มันอาจจะเป็นคลิปที่ยาวนิดนึงเนาะมันมีเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะเปราะบาง คือโอไม่สามารถจะย่นย่อได้มาก เพราะว่าถ้ามันผิดแปลกไปจากภาษาทางการที่ควรจะเป็นเยอะๆเนี่ยโอว่ามันอาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สรุปเป็นภาษาพูดนัก แต่ก็หวังเพียงอย่างเดียวว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้น และดูท่าทีต่อจากนี้นะคะว่าทางการไทยจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ อย่างสุภาพเนาะแล้วก็สันติเคารพความเห็นต่างด้วยนะคะ แต่สุดท้ายเหมือนเดิมเนาะถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับรายการเราโอ้ฝากหน่อยนะคะ ติชมหรือคอมเมนต์ให้กำลังใจมาได้ แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์และแชร์คลิปนี้ต่อนะคะ ไปบอกคนใกล้ตัวคุณให้เจโอด้วยนะคะ